สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินก็มายืนอยู่ตรงหน้าบริษัทใหญ่ บริษัท ที่ใหญ่อันเป็นอันดับต้นๆของเยอรมันเลยนะคะ ก็คือที่นี่ค่ะ BASF BASF นะคะ ที่เป็น บริษัทที่ใหญ่ แล้วก็ ผลิต มากมายเลยนะคะ เป็นบริษัทที่ผลิตของส่งขายมากมายเลยนะคะ เพชรพูดได้เลยว่า ไม้จิ้มฟันยันเรือรบนะคะ บริษัทนี้ ผลิตเยอะมากค่ะ โดยเฉพาะ อย่างเช่นยกตัวอย่างเป็นน้ำกรดอย่างนี้นะคะ ค่ะ เกี่ยวกับสารเคมีอะไรพวกนี้นะคะ ทำนองนี้นะคะ บริษัทนี้เขาก็ จะผลิต ส่งออกขายเยอะมากเลยค่ะ เป็นบริษัทที่ใหญ่อันดับต้นๆของเยอรมนีค่ะ ก็ที่นี่ก็มีพื้นที่ในบริษัทแห่งนี้ก็ อันนี้นะคะ คุณย่าจะให้ดูนะคะ ก็ ไม่ต่ำกว่า10ไร่นะคะ พื้นที่ ที่อยู่ณจุดตรงนี้นะคะ หรืออาจจะใหญ่กว่านั้นนะคะ คือบริษัทนี้ คนที่นี่ก็ จะ การันตีได้เลยว่าถ้า ใครมีอาชีพ ที่อะไรก็แล้วแต่ นะคะ เป็นช่างไฟ เป็นหมอ เป็นพยาบาล หรือเป็น มันมีหลายอาชีพมากนะคะ อยู่ที่นี่ ทุกอาชีพก็ว่าได้นะคะ ถ้าได้เข้ามาทำงานที่นี่ก็คือว่า ได้ความมั่นคงของชีวิตนะคะ การันตีได้เลยค่ะ เป็นบริษัทที่ใหญ่มาก ผลิตทุกอย่าง ทุกอย่างจริงๆค่ะ แล้วก็มีอายุมา ก่อตั้งมานานนานหลายร้อยปี ค่ะ ที่นี่ค่ะ BASF นะคะ แอดมินก็ อยากจะ พาชมข้างในนะคะ แต่ว่า มันก็ไม่ได้หรอกค่ะ เพราะว่า มันจะต้องเป็นกฎข้อห้ามของเขานะคะ ไม่สามารถจะเข้าไปดูข้างในได้ เอาเป็นว่าก็ชมด้านนอกก็แล้วกันนะคะ อันนี้ก็ วันนี้ก็อากาศดีค่ะ ตามจริงแล้วในใจก็อยากจะเข้าไปข้างในเลยค่ะ เข้าไปชม แต่ตัวแอดมินก็เข้ามาแล้วนะคะ ตอนนั้นก็เข้าไปชมมาแล้วครั้งหนึ่ง แต่จะโดยเป็นการส่วนตัวนี่ ถ้าเราไม่ได้ทำงานที่นั่นเราไม่มีธุระอะไรเราก็ยังไม่กล้าอนุญาต ขออนุญาตเข้าไปชมข้างในได้นะคะ แต่บอกเลยว่า คนละแวกนี้ถ้าได้เข้าไปทำงานที่นี่ ถือว่าเป็นสุดยอดแล้วค่ะ ได้ความมั่นคงของชีวิตแล้วค่ะ นะคะ อันนี้ก็ได้แต่พาชมรอบนอกนะคะ นอกๆสถานที่ค่ะ มีหลายแผนกหลายประตูเหลือเกินค่ะ ใหญ่มาก เดินเข้าไปเที่ยวข้างในก็เดินไม่ทั่วถึงหรอกค่ะ ต้องนั่งรถเที่ยวค่ะ นั่งรถไปข้างใน ไปเที่ยวชมข้างในค่ะ อันนี้ก็ชมข้างนอกเอา ค่ะ ก็เหมือนเดิมนะคะ อยากจะฝากเพลงด้วยค่ะ เมาท์มอยกันบ้าง ฝากเพลงกันบ้างนะคะ แต่ละครั้งสับเปลี่ยนกันไปนะคะ คิดถึงบ้านเรา เห็นว่าน้ำท่วมกัน หลายๆจุดหลายๆที่นะคะ แต่ที่นี่ก็ไม่มีปัญหาเรื่องน้ำท่วมหรอกค่ะ ชาวนาบ้านเราหลายแห่งหลายจังหวัดก็โดนน้ำท่วม ไม่ได้ทำนานะคะ ก็นะคะ ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ <coughs> ก็มาแล้วก็ จะฝากเพลงให้เพื่อนๆฟังนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ คอมเมนต์กันมาด้วยนะคะ ติชมมาด้วยค่ะ นะคะ วันนี้ก็จะฝากเพลง ชายเดียวในดวงใจนะคะ ชายอื่นหมื่นแสน ชายไหนไม่แม้นไม่เทียมเทียบทาน ชายหนึ่งเท่านั้น ฉันผูกพันจริงใจ เป็นชายเดียวที่เหนี่ยวรักแท้แน่หทัย เหมือนเธอกำดวงใจ ฉันให้ละเมอลุ่มหลง ชายอื่นงามรู้ไพเราะรื่นหูถ้อยคำกล่าววอน ยังไม่ อาจถอน รักจากเธอมั่นคง อันงามใดหรือจะเข้าใจที่ซื่อตรง น้ำใจงามสูงส่ง จึงพาลุ่มหลง รำพัน อ้อมอกเธอเสมอห้อง ที่จะคอยป้องกันภัย ฉันจะแอบแฝงกาย อยู่ใกล้ตรงดวงใจ นั้น วงแขนเธออีกสอง จะโอบกันพ้องพ้อยภัยชะกัน อ้อมอกเธอนี่เท่านั้น ฉันพร้อมจะมอบดวงใจ ชายอื่นหมื่นคน จะสวยเลิศล้นร่ำรวยมั่งมี ยังไม่ ใหญ่ดี รักไม่มีให้ใคร เพียงชายเดียวขอเกี่ยวไว้ใน ห้องหัวใจ รักดำรงคงไป กายใจมอบหมาย ชายเดียว ชายอื่นหมื่นคน จะสวยเลิศล้นร่ำรวยมั่งมี ยังไม่ ใหญ่ดี รักไม่มีให้ใคร เพียงชายเดียวขอเกี่ยวไว้ใน ห้องหัวใจ รักดำรงคงไป กายใจมอบหมาย ชายเดียว แม้ ความรักที่อบอุ่นนะคะ ไม่นอกใจค่ะ ขอเพียงชายคนเดียวที่ให้ความอบอุ่นกับหัวใจเท่านั้นนะคะ จะมอบให้ตลอดชีวิตเลยค่ะ ค่ะแอดมินขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชม มารับฟังเสียงเพลงของแอดมินคนนี้นะคะ คุณย่าเองค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ เอาไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ